สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมและร้านไลออนคาร์เช่นเคยนะครับ มาพบกับรถสวยโดนใจ by เปรมไลออนคาร์นั่นเองนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับกลับมาแล้วนะครับ ตามคำเรียกร้องนะครับ กับโปรโมชั่นนะครับสุดร้อนแรงแห่งปีเลยนะครับ กับโปรโมชั่นจองเท่าไหร่ลดเท่านั้นสูงสุดเอาไปเลยถึง 30,000 บาท ต้องบอกว่ากระแสนี้นะครับโปรโมชั่นนี้นะครับลูกค้าเรียกร้องกันมาเยอะมากๆเลยนะครับ วันนี้นะครับเราจัดให้เลยนะครับ เป็นโปรโมชั่นที่ลดเยอะที่สุดนะครับในรอบปีเลยนะครับ ไม่เคยลดเยอะเท่านี้มาก่อนนะครับ และหลังจากส่วนลดแล้วนะครับ ก็ยังมีโปรโมชั่นนะครับของแถมแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับ ให้เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีตัดไม่มีกักไม่มีหายอย่างแน่นอนนะครับ ในส่วนของโปรโมชั่นของแถมของทางร้านเรานะครับ และวันนี้นะครับเราเลือกในส่วนของ Mitsubishi Pajero Sport นะครับมาให้ลูกค้านะครับถึง 3 คันนะครับ3แบบ 3 สี 3 สไตล์นะครับ มีตั้งแต่ขับ 2 ขับ 4 หรือรุ่นท็อปสุดตาราง ตัว Elite Edition ขับ 4 สีขาวหลังคา Black Top เราก็มีให้เลือกนะครับ และสำหรับทั้ง 3 คันนี้นะครับ มีรุ่นไหนปีไหนนะครับ ราคาไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาชมนะครับ ทีละคันกันก่อนเลยนะครับ เริ่มด้วยในส่วนของคันนี้ก่อนเลยนะครับ จะเป็นนะครับรุ่นท็อปสุดตารางของเขาเลยนะครับ กับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ 2.4 Elite Edition เป็นรุ่นท็อปขับ 4 นะครับ มาในปี 2021 นั่นเองนะครับ คันนี้นะครับจะเป็นรุ่นท็อปสุดตารางเลยนะครับ สีขาวหลังคา Black Top รุ่นท็อปขับ 4 นั่นเองนะครับ จากราคานะครับเดิมนะครับ 900,000นะครับ59,000 บาทนะครับ แต่วันนี้นะครับกับโปรโมชั่นจองเท่าไหร่ลดเท่านั้นสูงสุดถึง 30,000 เนี่ยจะเหลืออยู่ที่ 929,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคาดีมากๆเลยนะครับ ราคาหายไปโหหลายแสนบาทแล้วนั่นเองนะครับ จาก รถใหม่ป้ายแดงเนี่ย 1.6 ล้านนะครับ วันนี้นะครับเหลือ 929 นะครับ หายไปโห5-6 แสนเลยนะครับ หายไปเยอะมากนะครับ และนะครับยังได้เป็นรุ่นที่ยอดนิยมมากๆนะครับ และได้ปีใหม่ด้วยนะครับ ปี 2021 นี้เองนะครับ และราคานี้นะครับซื้อสดก็ได้นะครับจัดไฟแนนซ์ก็ดีนะครับกรณีจัดไฟแนนซ์ผ่อนอยู่มา 15,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะครับ และรุ่น Elite Edition นะครับ แตกต่างจากรุ่นย่อยอื่นๆยังไงนะครับ นี่ในส่วนของกระจังด้านหน้านะครับ เขาจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ มีกล้องรอบคันนะครับ มีในส่วนของเซ็นเซอร์ให้รอบคันนะครับ นี่หน้าหลังมีมาให้ครบถ้วนแล้วนั่นเองนะครับ และคันนี้ได้ป้ายสวยด้วยเลข 3 ตัวนะครับ 507 แบบนี้เลยนะครับ นี่และนะครับสีขาวก็เด่นเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะครับนะตัดกับชุดแต่งสีดำนะครับ ภายในเขาจะเป็นเบาะหนังนะครับ สีน้ำตาลนั่นเองนะครับ เป็นรุ่นเฉพาะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับนี่สีขาวตัวรถต่างๆ และคันนี้นะครับยังอัปเกรดในส่วนของล้อแม็กมาให้นั่นเองนะครับ เป็นล้อแม็กขอบ 20 นะครับ เป็นแม็กลายเท่ลายยอดฮิตยอดนิยมณตอนนี้เลยนะครับ และให้ดูเลยนะครับในส่วนของซุ้มล้อนะครับ เบ้าโช้คต่างๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับนี่ให้ดูเลยนะครับ เดิมๆนะครับแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้นะครับ และตัวรถนะครับสีขาวนะครับขาวสวยมากนะครับ และสำหรับ Mitsubishi นะครับ Pajero Sport นะครับสีขาวนะครับเขาจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาเลยนะครับเขาจะไม่ออกขาวมุกนั่นเองนะครับ จะเป็นขาวเฉพาะนะครับ จะออกคำๆหน่อยนะครับ สวยมากนะครับ และนะครับสำหรับด้านในนะครับนี่เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ชมเลย นี่โหคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับ มีประวัติเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนะครับ เบาะจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ และเบาะสำหรับรุ่น Elite Edition เนี่ยภายในเขาจะเป็น สีน้ำตาลอ่อนแบบนี้นะครับ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาเลยนะครับนี่และสำหรับหน้าจอนะครับจะเป็นหน้าจอนะครับทัชสกรีนนั่นเองนะครับเขาจะรองรับในส่วนของ media ต่างๆ มาให้ครบถ้วนแล้วนั่นเองนะครับ มีกล้องรอบคันนะครับ มีนะครับเชื่อมต่อนะครับ Apple CarPlay นะครับ Android Auto ก็ได้นะครับ วิทยุ FM AM ได้หมดเลยนะครับ และคันนี้นะครับได้เกียร์ออโต้นะครับหรือเกียร์อัตโนมัตินะมาถึง 8 สปีดเลยนะครับ มาพร้อมด้วยนะครับเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับ และมีฟังก์ชันนะคือรุ่นท็อปสุดเนี่ยนี่จะเป็นฟังก์ชันคือระบบขับเคลื่อนนะครับ 4 ล้อนะครับ เราสามารถเลือกนะครับ ปรับโหมดตามการใช้งานได้เลยนะครับ เลือกขับ 2 ขับ 4 นะครับ ขับ 4 แบบ slow ต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ และคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราให้ดูเลขไมล์กันชัดๆเลยนะครับ คันนี้นะครับ เลขไมล์ใช้ไปเพียงแค่ 120,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ และมีประวัติดูแลเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเลยนะครับ คันนี้ไม่มีว่างไม่มีเว้นจริงๆนะครับ ดูแลถึงจริงๆนะครับพวงมาลัยหนังนะครับ multifunction นะครับ มีเกียร์ paddle shift ให้นะครับ มีแอร์แบ็กที่พวงมาลัยให้นะครับ มีระบบช่วยในการขับขี่นะครับ Adaptive Cruise Control ให้นะครับ ออปชันมาเต็มมากนะครับ และนี่เขายังมีในส่วนของคู่มือการใช้งาน book service สำหรับมิตซูบิชิเนี่ยเขาจะอยู่ในเล่มเดียวกันแบบนี้นะครับ และคันนี้นะครับเนี่ยผมให้ดูกันชัดๆเลย นี่ รถเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเลยนะครับ และระยะล่าสุดเนี่ยเข้ามาที่รอบนะครับ120,000นี่เองนะครับนี่โหดูแลถึงทุกระยะจริงๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ใครหาอยู่ไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ และสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับ แถวที่2นะครับเดี๋ยวผมให้ดูเลยนะครับ เบาะนะครับเขาจะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาเนี่ยหนังสังเกตว่าหนังเขาจะนิ่มกว่าปกติสีดำนั่นเองนะครับนี่ทุกตัวยังแน่นยังตึงคือเบาะใหม่มาก อันนี้เป็นเบาะเดิมของเขานะครับ ไม่ได้มีขาดมีเย็บหรือมีเปลี่ยนแต่อย่างใดนะครับ และเรายังใส่ในส่วนของพรมเข้ารูปนะครับ เป็นพรม 5D ที่เราสั่งตัดใส่ให้รอบคันสวยๆแบบนี้นะครับนี่และรุ่นท็อปสุดเนี่ยเขาจะมาพร้อมด้วยหน้าจอทีวีเพดานนะครับสีพลาสติกนะครับกันรอยห่อหน้าจอนะครับยังอยู่เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับแทบไม่มีการใช้งานเลยนะครับในส่วนของทีวีเพดานนั่นเองนะครับ และสำหรับฝ้าเพดานต่างๆนะครับ ใหม่มากนะครับ ไม่มีรอยคราบรอยดำนะครับ หรืออักขระเลขยันต์นะครับ ต่างๆนะครับ และสำหรับดีไซน์นะครับด้านท้ายนะครับนี่ให้ดูเลยวนให้รอบคันเลยนะครับ และสำหรับด้านท้ายนะครับ จะได้ไฟท้ายเป็น LED แบบนี้นะครับ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังและชุดแต่งสีดำที่ตัดกับตัวสีขาวเนี่ยเป็นรุ่น Elite Edition เนี่ยสีสวยมากนะครับ และชุดแต่งนะครับนี่คมเข้มเลยนะครับ Pajero Sport ตัว Elite Edition เป็นรุ่นท็อปนะครับขับ 4 นั่นเองนะครับ ฝาท้ายนะครับ เปิดปิดแบบไฟฟ้านะครับ สามารถใช้เท้าแตะนะครับ เป็น kick sensor ก็ได้นะครับ และนี่เลยนะครับพรมเข้ารูปนะครับ นี่ที่เราสั่งตัดนะครับ ใส่ให้รอบคันนะครับ อันนี้เป็นของใหม่นะครับ ไม่เคยผ่านการใช้งานนั่นเองนะครับ นี่คือใส่ให้ทุกซอกทุกมุมนะครับ สั่งตัดใส่ให้รอบคันแบบนี้เลยนะครับ และเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ ในส่วนของโครงสร้างด้านหน้านะครับภายในเครื่องยนต์นะครับ โปรโมชั่นนะครับต่างๆนะครับสำหรับคันนี้กัน และนี่นะครับจะเป็นโครงสร้างด้านหน้านะครับ ภายในเครื่องยนต์นะครับของ Mitsubishi Pajero Sport ตัว Elite Edition สีขาว เป็นรุ่นท็อปขับ 4 คันนี้นะครับ เป็นสีขาวหลังคาดำนั่นเองนะครับ นี่แผ่นกันความร้อนต่างๆนะครับ อยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆนะครับคานด้านหน้านะครับ คานเดิมอักษรนะครับ LR อยู่ครบเลยครับ marking แต้มสีนะครับ คันนี้นะครับดูแลเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนะครับ เป็นเครื่องยนต์ common rail ดีเซลนะครับ 2.4 ลิตรนะครับ 181 แรงม้านั่นเองนะครับ อัตราเร่งดีนะครับสำหรับคันนี้นะครับ และนะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมอีกหนึ่งคันนั่นเองนะครับสำหรับคันนี้ก็จะเป็นรุ่น Elite Edition เหมือนกันนะครับ กับ Mitsubishi Pajero Sport 2.4 Elite Edition นะครับ คันนี้ก็เป็นขับเคลื่อน 2 ล้อนั่นเองนะครับ มาในปี 2021 นั่นเองนะครับ กับคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 70,000 กิโลเมตรเท่านั้น มือเดียวป้ายแดงเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับ คันนี้ขับ 2 คันนี้ขับ 4 นั่นเองนะครับ มีให้ลูกค้าเลือกเลยนะครับ และเราก็มาจัดโปรโมชั่นราคาเดียวกันเลยนะครับ ให้ลูกค้าเลือกนะครับ สีขาวสีดำต่างๆนะครับ เป็นปีเดียวกันแต่คันนี้ไมล์70,000 กิโลเท่านั้นนะครับ จากปกติ 959,000 บาทนะครับ วันนี้นะครับเข้าร่วมโปรโมชั่นนะครับ กับโปรจองเท่าไหร่ลดเท่านั้นสูงสุดถึง 30,000 บาทนะครับ ก็จะเหลือเพียงแค่ 929,000 บาทเท่านั้นนะครับ โปรโมชั่นของแถมจัดเต็มเหมือนกันเลยนะครับ และนะครับรายละเอียดนะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมกันเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับจะเป็นรุ่นท็อปนะครับตัว Elite Edition เหมือนกันนะครับรุ่น Elite Edition นะครับกระจังด้านหน้านะครับเขาก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับเรดาร์ Adaptive Cruise Control มีมาให้แล้วนะครับเซ็นเซอร์รอบคันมีมาให้แล้วนะครับกล้องรอบคันมีมาให้แล้วนะครับแต่คันนี้นะครับจะได้ในส่วนของล้อแม็กเดิมตรงรุ่นของเขานั่นเองนะครับล้อแม็กเดิมตรงรุ่นสำหรับรุ่น Elite Edition เนี่ยเขาจะเป็นสีดำแบบนี้เป็นขอบ 18 นั่นเองนะครับคันนี้นะครับนี่เขาจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยคือจะเป็นแม็กสีดำนั่นเองนะครับของ Mitsubishi นั่นเองนะครับ และสำหรับด้านในนะครับเขาจะได้เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับเป็นเบาะหนังนะครับสีน้ำตาลนะครับที่เป็นเอกลักษณ์นะครับอย่างที่ผมแจ้งนะครับเขาจะมีเฉพาะรุ่นพิเศษก็คือรุ่น Elite Edition เท่านั้นนะครับเป็นหนังสะท้อนความร้อนอย่างดีนะครับและที่สำคัญนะครับนิ่มมากนะครับนี่และคันนี้โอ้โหกลิ่นใหม่มากเลยนะครับใหม่เพียง 70,000 โลเท่านั้นนะครับเนี่ยให้ดูเลยนะครับดีไซน์ต่างๆนะครับนวมต่างๆนะครับเขาจะเป็นสีน้ำตาลนะครับนี่เขาจะมีโลโก้นะครับ Mitsubishi Pajero Sport มาให้แล้วนั่นเองนะครับหน้าจอกลางนะครับ touch screen นะครับรองรับนะครับเนี่ยแอปพลิเคชันมีเดียต่างๆนะครับรอบคันเลยนะครับและยังมีในส่วนของ Apple CarPlay Android Auto มีให้นะครับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดนะครับมาพร้อมด้วยเบรกมือไฟฟ้านะครับ auto brake hold นะครับและคันนี้นะครับเลขไมล์นะครับใช้เพียงแค่ 70,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ และรถมีประวัติดูแลนะครับ เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเลยนะครับพวงมาลัยหนังนะครับ multifunction นะครับ มีในส่วนของ Adaptive Cruise Control นะครับ หรือระบบช่วยในการขับขี่นะครับ ที่แปรผันความเร็วตามรถคันข้างหน้านั่นเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับ และคู่มือการใช้งานนะครับ มีให้ครบนั่นเองนะครับนี่เขาจะอยู่ในเล่มเดียวกันนะครับ หรือ book service นั่นเองนะครับ และคันนี้นะครับอย่างที่แจ้งเบื้องต้นนะครับ รถมีประวัติดูแลเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนั่นเองนะครับ นี่และรถนะครับยังอยู่ใน warranty ศูนย์นั่นเองนะครับเนี่ยให้ดูเลยนะครับ นี่ รถนะครับเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะและล่าสุดนะครับนี่เขาก็เข้ามานั่นเองนะครับ และสำหรับคันนี้นะครับรถก็ยังอยู่ใน warranty ศูนย์นั่นเองนะครับ 5 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรนั่นเองนะครับ ลูกค้าสามารถดูแลเข้าศูนย์นะครับเช็คระยะที่รอบถัดไปได้เลยนะครับคันนี้ก็ยังอยู่ใน warranty ศูนย์นั่นเองนะครับ และรถของที่ร้านเราทุกคันนี่เราจะมีในส่วนของใบ cer นะครับการันตีโครงสร้างตัวรถให้นะครับ ว่าคันนี้นะได้รถสวยนะครับเกรด A นะครับนี่เขาจะระบุเลยนะครับรถเกรด A รถเกรด A คือรถที่ไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับโครงสร้างหลักเดิมเสา A เสา B เสา C ต่างๆนะครับตรวจให้รอบคันเลยนะครับ และสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับ ให้ดูเลยนะครับนี่แถวที่ 2 แถวที่ 3 ต่างๆนะครับเบาะใหม่มากนะครับกลิ่นใหม่คันนี้นะครับ คือยังอยู่เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเบาะคือยังแน่นยังตึงนะครับ นี่ไม่มีช้ำไม่มีขาดเลยนะครับ มีนะครับในส่วนของทีวีเพดานมาให้นะครับครบถ้วนนะครับพรมเข้ารูปนะครับ ที่เราสั่งตัดใส่ให้รอบคันนะครับ มีมาให้ครบทุกคันเลยนะครับ เราใส่ให้ใหม่ทุกคันเลยนะครับ และสำหรับดีไซน์ด้านท้ายนะครับ ให้ดูเลยนะครับไฟท้ายนะครับนี่เป็น LED แบบนี้นะครับ มีเซ็นเซอร์นะครับด้านหลังนะครับ รอบคันนะครับ ฝาท้ายนะครับ เปิดปิดแบบไฟฟ้านั่นเองนะครับ ก็สามารถใช้เท้าแตะนะครับ เป็น kick sensor ก็ได้นะครับสำหรับคันนี้นะครับ และเราให้ดูนะครับในส่วนของโครงสร้างกันก่อนเลยนะครับ ด้านท้ายนะครับ ให้ดูร่องน้ำเม็ดสปอตเม็ดอาร์คนะครับหัวน็อตต่างๆนะครับ ไม่มีขันนะครับ ไม่มีถอดนะครับ ไม่มีขยับเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เป็นรถบ้านมือเดียวเข้าศูนย์ตลอดนะครับ รถยังอยู่ใน warranty ศูนย์ด้วยนะครับ และพรมเข้ารูปนะครับ ให้ดูเลย เราสั่งตัดใส่ให้ทุกคันจริงๆนะครับ เป็นของใหม่นะครับ ไม่ใช่ของเดิมติดรถมานะครับ อันนี้เป็นของแถมที่ทางร้านเรานะครับ สั่งตัดพิเศษนะครับ ใส่ให้รอบคันทุกคันเลยนะครับ และเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ ในส่วนของภายในเครื่องยนต์นะครับสำหรับคันนี้กัน และนี่นะครับจะเป็นโครงสร้างด้านหน้านะครับของ Mitsubishi Pajero Sport คันสีดำตัว Elite Edition นั่นเองนะครับ โครงสร้างเดิมน็อตไม่มีขันไม่มีถอดนะครับ ฝาเดิมโรงงานนะครับ ให้ดูเลยนะครับ marking แต้มสีต่างๆนะครับ ซอกในต่างๆนะครับ เดิมๆนะครับ อันนี้เราจะให้ดูกันทุกซอกทุกมุมกันอย่างละเอียดเลยนะครับ โลโก้อักษร LR อยู่ครบทุกจุดนะครับ marking แต้มสีนะครับ และเครื่องยนต์นะครับไม่มีขันไม่มีถอดไม่มีแกะนะครับ และรถเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนั่นเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับ และเวลาปิดนะครับ นี่ปิดง่ายนะครับ แค่นี้เองนะครับ และนะครับคันนี้อย่างที่เราแจ้งเบื้องต้นนะครับ กับ Mitsubishi Pajero Sport 2.4 Elite Edition เป็นรุ่นท็อปขับ 2 ปี 2021 และคันนี้นะครับ จัดโปรโมชั่นนะครับ จองเท่าไหร่ลดเท่านั้นสูงสุดถึง 30,000นะครับ จากปกติ 959 นะครับ วันนี้นะครับ ให้ส่วนลดอีก 30,000 เหลือเพียงแค่ 929,000 บาทเท่านั้นนะครับ และอีกหนึ่งคันนะครับ นี่เลยนะครับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ 2.4 GT Premium นะครับ เป็นรุ่นท็อปเหมือนกันนะครับ ขับเคลื่อน 2 ล้อนั่นเองนะครับ และคันนี้มาในปี 2020 นะครับ และทั้ง 3 คันนี้เป็นโฉมใหม่ทั้งหมดนะครับ เป็นโฉมเดียวกันนั่นเองนะครับ และราคานะครับ จากราคาปกติหน้าป้ายเนี่ย 899,000 บาทนะครับ และเข้าร่วมโปรโมชั่นนะครับ จองเท่าไหร่ลดเท่านั้นสูงสุดถึง 30,000 ก็จะเหลือเพียงแค่ 869,000 บาทเท่านั้นนะครับ โอ้โห ราคาดีงามมากๆเลยนะครับ ราคาหายไปแล้วนะครับ เกินครึ่งนะครับสำหรับคันนี้นะครับ และนี่นะครับเป็นสีเทานะครับ หรือสีบรอนซ์เงินนั่นเองนะครับสำหรับตัวรถคันนี้นะครับ ให้ดูเลยนะครับ และยังได้ในส่วนของเรดาร์ Adaptive Cruise Control มีมาให้เหมือนกันนะครับ กล้องรอบคันมีให้เหมือนกันนะครับ เซ็นเซอร์รอบคันมีให้เหมือนกันนะครับ ไฟหน้าเปิดปิดออโต้ต่างๆนะครับ และคันนี้นะครับไมล์ใช้น้อยมากนะครับ เพียงแค่ 90,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ และที่สำคัญนะครับคันนี้นะครับ 869 เนี่ยจะเปลี่ยนยางให้ใหม่ 4 เส้นเลยนะครับ แกะกล่องกันไปเลยนะครับ ลูกค้าได้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับ ภาษีพรบนะครับ ปี 69 เต็มเต็มปีกันไปเลยนะครับ ใช้ต่อกันได้อีกยาวๆเลยนะครับ สบายๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูนะครับ ดีไซน์สีนะครับ รอบคันนะครับ มีโครเมียมกันรอยมือจับต่างๆนะครับ และด้านท้ายนะครับ ได้เซ็นเซอร์รอบคันมาแล้วเหมือนกันนะครับ ครบทั้ง 3 คันเลยนะครับ ไฟท้าย LED นะครับ ฝาท้ายนะครับ เปิดปิดแบบไฟฟ้าง่าย ๆ แบบนี้เลยนะครับนี่หรูหราสามารถใช้เท้าแตะนะครับ เป็น kick sensor ก็ได้ และที่สำคัญพรมเข้ารูปนะครับ อันนี้เราก็สั่งตัดใส่ให้ใหม่ทุกคันเหมือนกันนะครับ รถ7ที่นั่ง SUV ของที่ร้านเรานะครับ สั่งตัดพรมใหม่ให้ทุกคันสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ให้ดูเลยนะครับ โครงสร้างนะครับน็อตต่างๆร่องน้ำต่างๆนะครับน็อตไม่มีขันนะครับ ไม่มีถอดนะครับ เม็ดสปอตเม็ดอาร์คนะครับ sealer เดินเรียบเดินตรง สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ คันนี้สีเดิมทุกชิ้นเลยนะครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับ ชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ การันตีโครงสร้างให้ทุกคันเลยนะครับ และนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ ในส่วนของ ออปชันด้านในนะครับ เลขไมล์ต่างๆนะครับสำหรับคันนี้กัน และสำหรับเลขไมล์คันนี้นะครับใช้ไปเพียงแค่ 90,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับและดูแลศูนย์ตลอดทุกระยะเลยนะครับหัวลายหนังนะครับ multifunction นะครับมี Adaptive Cruise Control นะครับหรือระบบช่วยในการขับขี่เนี่ยมีมาให้ครบถ้วนเหมือนกันทุกคันเลยนะครับและที่สำคัญนะครับคันนี้นะครับจะมีประวัตินะครับคู่มือการใช้งาน book service ต่างๆ มีให้ครบแบบนี้นะครับและที่ผมแจ้งครับรถของที่ร้านเราทุกคันนะครับมี book service การันตีนะครับเข้าศูนย์นะครับเลขไมล์แท้ 100% ทุกคันนะครับ มีนะครับในส่วนของกุญแจสำรองต่างๆ มีให้ครบหมดนะครับ ประวัติศูนย์ชัดเจนแบบนี้นะครับ ลูกค้าที่หารถบ้านประวัติชัดเจนนะครับ ต้องบอกว่าตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับ และรถของที่ร้านเราทุกคันนี่ เราจะมีใบ cer การันตีโครงสร้างนะครับ ตรวจรถให้ด้วยนะครับ ว่ารถของที่ร้านเราเนี่ยเป็นรถเกรด A ทุกคันนะครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับ ชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะครับ และสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับ แถวที่2นะครับ ให้ดูเลยนะครับ ความแตกต่างนะครับสำหรับรุ่น GT Premium นะครับกับรุ่น Elite Edition นะครับ นั่นคือนี่เลยนะครับ สังเกตได้จากสีเบาะเลยนะครับ คันนี้นะครับ GT Premium นะครับเขาจะได้เป็นเบาะหนังสีดำนั่นเองนะครับ ส่วน Elite Edition นะครับเขาจะได้เป็นหนังสีน้ำตาลนั่นเองนะครับ และพรมเข้ารูปนะครับ เราใส่ให้รอบคันสวยๆแบบนี้นะครับนี่และยังมีในส่วนของทีวีเพดานนะครับ มีให้เหมือนกันเลยแบบนี้นะครับนี่พลาสติกกันรอยหน้าจอมีให้ครบและคันนี้นะครับจะมีหูฟังแถมมาให้จากป้ายแดงเนี่ยสองชุดนั่นเองนะครับอยู่ครบเลยนะครับ และเดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของโครงสร้างด้านหน้านะครับ ภายในเครื่องยนต์สำหรับคันนี้กัน และนี่นะครับจะเป็นโครงสร้างด้านหน้านะครับสำหรับ Mitsubishi Pajero ตัว GT Premium นะครับเป็นสีบรอนซ์เงินคันนี้นะครับน็อตไม่มีขันนะครับไม่มีถอดไม่มีขยับแบบนี้นะครับฝาเดิมๆจากโรงงานนะครับสวยๆเดิมๆทุกจุดแบบนี้นะครับไม่มีขันไม่มีถอดสักหนึ่งจุดเลยนะครับสติกเกอร์มอกอยู่ครบทุกจุดเลยนะครับและนี่ให้ดูเลยนะครับรูกลมๆนะครับอักษร LR อยู่ครบทุกจุด marking แต้มสีนะครับเครื่องยนต์ใหม่มากนะครับเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะแบบนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ common rail ดีเซลนะครับ 2,400 ซีซีนั่นเองนะครับและสำหรับคันนี้นะครับก็คือเราจะมาจัดโปรโมชั่นเหมือนกันนะครับกับ Mitsubishi Pajero Sport 2.4 GT Premium ขับ 2 ปี 2020 จากปกติ 899 เอาโปรโมชั่นจองเท่าไหร่ลดเท่านั้น เอาไปเลย 30,000 บาทนะครับเหลือเพียงแค่ 869,000 บาทเท่านั้นนะครับของแถมนะครับทั้งหมดเราจัดให้เต็มเลยนะครับทั้ง 3 คันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น ฟรีค่าโอนค่าจัดนะครับซื้อสดไม่มีบวก VAT นะครับฟรีค่าโอนให้นะครับซื้อจากไฟแนนซ์แล้วก็ฟรีค่าโอนจัดไฟแนนซ์นะครับฟรีน้ำมันเต็มถังนะครับฟรีกล้องหน้าหนึ่งเครื่องฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วประเทศแถมฟรี 1 ปีเต็ม และเรายังมีบริการหลังการขายนะครับรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีก 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรไปเลยนะครับลูกค้าอุ่นใจลูกค้าสบายใจได้เลยนะครับหรือลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัด สนใจอยากจัดไฟแนนซ์แต่ไม่สะดวกมานะครับเราก็มีไฟแนนซ์บริการนะครับวิ่งเข้าไปเซ็นเอกสารครับฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยผลไฟแนนซ์ผ่านแล้วนะครับลูกค้าไม่สะดวกมารับรถนะครับเราก็มีบริการนะครับจัดส่งรถฟรีนะครับถึงหน้าบ้านลูกค้าอีกเช่นเคยนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อนะครับหรือทักกันเข้ามาได้ทุกช่องทางจริงๆนะครับเรามีนะครับ บริการนะครับทุกช่องทางนะครับมีทีมงานมีแอดมินคอยให้คำปรึกษาทุกช่องทางเลยนะครับหรืออยากจะเปิดกล้องนะครับวิดีโอคอลนะครับดูรถจริงกันแบบทุกซอกทุกมุมก็ได้อีกเช่นกันนะครับหรือนะครับ อยากสนใจอยากเข้ามาชมนะครับคันจริงที่หน้าร้านนะครับมาไม่ถูกนะครับสามารถ search ใน Google Map ว่า ไลออน คาร์ รถมือ 2 เป็นภาษาไทยนะครับเราปักหมุดไว้ที่ร้านตรงนี้เลยนะครับร้านเราตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกบางบัวทองนะครับอยู่ติดกับโลตัสไซน้อยนะครับอยู่ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตไม่ไกลเปิดทุกวันทำการนะครับ9โมงเช้าถึง6โมงเย็นนะครับเสาร์อาทิตย์ก็เปิดนะครับเข้ามาเลือกชมรถสวยๆกันได้ทุกวันเลยนะครับและตอนนี้นะครับเดือนนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นสุดร้อนแรงนะครับสุดฮอตฮิตที่ลูกค้านะครับเรียกร้องกันมาเยอะมากๆเลยนะครับให้นะครับโปรโมชั่นนะครับส่วนลดนะครับกับโปรจองเท่าไหร่ลดเท่านั้นสูงสุดเอาไปเลยถึง 30,000 บาทนะครับจอง 10,000 ลด 10,000 จอง 20,000 ลด 20,000 สูงสุดเอาไปเลยจอง 30,000 ลดไปเลย 30,000นะครับลดเยอะกว่าใครๆอย่างแน่นอนนะครับและที่สำคัญของแถมไม่มีตัดไม่มีกักอย่างแน่นอนนะครับและเงินจองนะครับลูกค้าไม่ได้หายไปไหนนะครับเราลดราคาจากหน้าป้ายไปเลยนะครับกรณีลูกค้าที่ซื้อฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทเนี่ยเงินจองอย่างเช่นลูกค้าจองมา 30,000 เงินจองก็คงอยู่นะครับลูกค้าออก0 บาทเราก็คืนมัดจำเต็มจำนวน 30,000 บาท หรือกรณีลูกค้าที่ดาวเพิ่มนะครับเงินจองก็ไปหักกับค่าใช้จ่ายเงินดาววันออกรถได้เลยนะครับไม่ได้หายไปไหนนะครับหายเพียงแค่ราคารถเท่านั้นเองนะครับอันนี้ต้องชี้แจงให้ลูกค้าเข้าใจเลยนะครับบางท่านอาจจะไม่ได้เข้าใจโปรโมชั่นนี้นั่นเองนะครับและนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมารีวิวนะครับทั้ง 3 คันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับรบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ทุกช่องทางด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับการติดตามรถเข้าใหม่โปรโมชั่นอัปเดตใหม่ๆนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ